สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ มีข่าวกันว่าทาง Yamaha จะนำเข้าอีกหนึ่งรุ่นมาจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัว Yamaha Lexi LX นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะทุกคนทาง Yamaha อินโดนีเซียได้มีการเปิดตัวเจ้าตัว Yamaha Lexi ใหม่นะทุกคนเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ นะเราเลยมาลุ้นกันว่าปีนี้ทาง Yamaha จะนำเข้าเจ้าตัว Lexi มาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัว Lexi เคยมาทำการตลาดในประเทศไทยนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core วี วี เอ นะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core วี วี เอ นะเคยเป็น automatic พรีเมียมสูงสุดในประเทศไทยนะสำหรับเจ้าตัว Lexi นะแล้วก็มาโดนเจ้าตัว Grand Filano ตบไปนะ ก็เลยห่างหายไปจากตลาดนะ ปีนี้ตัว Lexi เกิดกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะกับสีสันใหม่แล้วก็การออกแบบเทคโนโลยีใหม่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ามีสีไหนบ้างแล้วก็มีเทคโนโลยีมีความเป็นไปได้หรือไม่นะว่าทาง Yamaha จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ
Simply Maxi Lexi.
Wow, cool!
Simply Maxi Lexi. Simply Maxi Lexi. Simply
Awesome!
Maxi Lexi. Simply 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 Maxi Lexi.
Maximize your day with simple move.
Simply Maxi Lexi.
Yamaha Lexi L X. Simple but maxi.
ในสาเหตุที่หลายๆสื่อหลายๆสำนักที่มีความคาดว่าทาง Yamaha จะนำเข้าในรุ่นนี้มาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นเพื่อนก็เพราะว่าในรถ automatic หรือว่าในรถรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ของทาง Yamaha เนี่ยผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียทั้งหมดนะทุกคนแล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะ รวมไปถึงพวก NMAX Aerox พวกนี้ก็อยู่ในอินโดนีเซียนะ อีกทั้งเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้ก็เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับที่ใช้อยู่ในเจ้าตัว Aerox กับในเจ้าตัว NMAX นะก็มีความสามารถเป็นไปได้นะว่าทาง Yamaha จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะ เพราะว่าในเรื่องของอะไรในเรื่องของการขายในเรื่องของสิ่งต่างๆ ก็คือมีรองรับอยู่แล้ว เพราะว่าอะไหล่ก็เป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเดียวกันกับในรุ่น Aerox กับในรุ่น NMAX นะก็ช่างกิจบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากนะว่าทาง Yamaha จะมีการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเจ้าตัว Lexi หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้นะ ตัวนี้ ทางประเทศอินโดนีเซียเขาเปิดตัวมาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะทุกคนจะมีรุ่น Standard แล้วก็มีรุ่น S แล้วก็มีรุ่นท็อปสุดก็คือตัว Connected เอ บี เอส นะส่วนเรื่องของราคาอันนี้เราจะอ้างอิงราคาในประเทศเขาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าในประเทศเขาก็อาจจะมีราคาที่ถูกนะเพราะว่าเขาผลิตในอินโดนีเซียทั้งหมดนะเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับผลิตที่อินโดนีเซียทั้งหมดนะแล้วก็นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะถ้านำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยบ้านเราจริงก็คงจะมีราคาที่ไล่ๆกันกับตัว Aerox นะแต่ช่างกิจคิดว่าน่าจะอยู่ในรุ่นที่เป็นรอง Aerox นะเพราะว่าท็อปสุดในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ก็แน่นอนต้องเป็น NMAX แล้วก็มา Aerox ส่วน Lexi ช่างกิจคิดว่าน่าจะเป็นน้องรองสุดในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับเขาเปิดตัวมาทั้งหมดนะทุกคน สาม รุ่น เจ็ด สีนะก็คือจะมีสีแดงในรุ่น Standard นะจะมีสีแดง สีดำแล้วก็สีเทานะครับส่วนรุ่นกลางก็จะมีสีเทา สีแดง สีดำเหมือนกันนะทุกคนรุ่น Connected สุดจะมีสีน้ำตาลนะทุกคนดำน้ำตาลนะสวยงามมากนะล้อแม็กสีทองนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีของเขาก่อนนะว่ามีอะไรบ้างค่อยจะพาไปดูการออกแบบการดีไซน์แล้วก็ข้อมูลต่างๆทางด้านเทคนิคนะว่าถ้าจะให้เปรียบเนี่ยในเจ้าตัว Lexi นี่จะมีรูปร่างหน้าตาขนาดไหนนะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าเกี่ยวเลยว่าเป็นร่างเดิมนะทุกคนร่างเดิมนะใน เว็บไซต์ของทางประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาระบุเลยว่าเอามาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะแต่ใช้การออกแบบตัวเดิมอยู่นะทุกคนก็คือเป็นตัวโครงหรือว่าเป็นรูปลักษณ์ของ Lexi ตัวเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อยู่นะเพียงแค่จัดมาใส่ในเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ทีนี้แหละทุกคนจะสนุกเลยนะสำหรับร่างเล็กๆแต่เครื่องใหญ่เนี่ยนะขับสนุกเลยนะแล้วก็มันจะให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็น้ำหนักที่เบานะครับไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์เขาก่อนนะทุกคนตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Core วี วี เอ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ Aerox กับ NMAX นะไม่ต้องไปสืบว่าเป็นเครื่องตัวอื่นนะเขาไม่ทำมาพิเศษอยู่แล้วเครื่องบล็อกหนึ่งเขาต้องใช้หลายๆรุ่นนะอันนี้มันเป็นต้นทุนทางการตลาดอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องสืบนะว่าจะมีเครื่องใหม่นะครับตัวรุ่นท็อปกับรุ่นรองนะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส ล้อหน้านะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเหมือนกันทั้งหมดนะครับตัวรุ่น Standard ก็จะได้เพียงแค่ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะก็จะไม่ได้มี ตัว เอ บี เอส ให้นะครับตัวกุญแจ Key Smart System ตัวนี้ก็มีให้ในรุ่นท็อปกับรุ่นรองนะตัวระบบ Stop and Start System มีให้ทุกคันนะพร้อมกับตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับตัวรุ่นท็อปกับรุ่นรองตัวนี้จะได้ตัวเทคโนโลยี Y Connect ด้วยนะทุกคนจะมี Y Connect สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้นะผ่านการอัปเดตเรียบร้อยนะครับสำหรับ Y Connect นะครับตัวระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะแต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังยังเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับตัวหน้าจอก็เป็น แอล ซี ดี นะแสดงผลทุกฟังก์ชันบนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าช่างกิจบอกเลยสวยงามมากนะครับ ตัวการออกแบบการดีไซน์ก็ ต้องบอกว่าในรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะได้ตัวกระบอก sub tank มาด้วยนะทุกคนสำหรับโช้คหลังนะแต่แต่แต่นะทุกคนรุ่นนี้โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะทุกคนไม่ใช่โช้คคู่นะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีเหมือนกันแต่ใน Lexi เป็นโช้คเดี่ยวนะทุกคนสำหรับโช้คหลังนะไม่ได้เป็นโช้คคู่เหมือน Aerox เหมือน เอ็น แม็กซ์ นะอ่านี่คือความแตกต่างนะครับเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูข้อมูลทางด้านของเครื่องยนต์นะทุกคนเครื่องยนต์ก็อย่างที่ท่านเกียรติบอกไว้ว่าเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี Blue Core วี วี เอ นะตัวนี้ก็มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีที่ใช้ในบ้านเราปัจจุบันของทาง Yamaha นี่แหละก็เป็นเครื่องใน Aerox ใน เอ็น แม็กซ์ นี่แหละก็อยู่ในร่างของ Lexi เฉยๆนะครับตัว ร่างของ Lexi ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นร่างเล็กนะทุกคนตัวยางเนี่ยยางหน้าให้มาเพียงแค่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะยางหลังก็ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ ถ้าจะ พูดง่ายๆก็คือยางล้อตัวนี้ก็เล็กเท่ากับในเจ้าตัวที่เป็นฟีโน่หรือว่า จี ที ก็อยู่ในขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้ใหญ่นะไม่เหมือน เอ็น แม็กซ์ กับ Aerox นะตัวนี้เราจะได้ยางที่เป็นยางใหญ่มาแต่ตัวนี้ยังเป็นยางเล็กอยู่นะนั่นช่างเกียรติบอกเลยว่ามันจะเป็นการดีไซน์ที่ดูเล็กๆแต่มีอะไรข้างในนะขุมพลังของเขานี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีถือว่า น่าน่าลุ้นนะทุกคนน่าลุ้นน่าลองน่าใช้นะว่ามันจะมีอัตราเร่งยังไงนะสำหรับเครื่องใหญ่ๆแต่ร่างเล็กนะครับตัวถังน้ำมันของเขาสามารถจุได้เพียงแค่ สี่จุดสอง ลิตรเท่านั้นนะทุกคนแต่ถ้าเป็นใน เอ็น แม็กซ์ ใน Aerox ก็จะสามารถจุได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมทุกคนตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในร่างของ Lexi เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่านะก็ใช้ถังที่เป็นตัวเก่าอยู่นะขนาดเล็กก็คือ สี่จุดสอง ลิตรนะครับนี่คือข้อมูลโดยรวมของเจ้าตัว Yamaha Lexi แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนต้องรอลุ้นว่าทาง Yamaha จะมีการเปิดตัวในรุ่นนี้หรือเปล่านะจะนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับพูดกันง่ายๆโดยรวมก็คือ Lexi ตัวนี้เป็นร่างเดิมนะทุกคนเป็นร่างเดิมเล็กเหมือนเดิมนะแล้วก็ถังน้ำมันก็เพียงแค่ สี่จุดสอง นะแต่ได้เครื่องมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะเครื่องใหญ่นะครับต้องรอดูว่าพอเป็นตัวจริงแล้วเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาจะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับ Lexi สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนในเรื่องการจัดจำหน่ายนั้นต้องรอลุ้นนะทุกคนรอลุ้นนะช่างกิจก็ยังไม่แน่นอนนะแต่มีคนกระซิบว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนี่แหละอันนี้เจ้าตัว Lexi นะยามาฮ่าประเทศไทยนะต้องรอลุ้นว่าจะมีการเปิดตัวจริงหรือเปล่านะแต่ช่างกิจมีข่าวมาแว่วๆว่าจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หรือเปล่า ยี่สิบสาม หรือเปล่าประมาณนี้ไม่แน่ใจนะแล้วต้องรอดูว่าในเรื่องของราคาจะอยู่ในระดับไหนนะครับแต่ช่างกิจคิดว่าน่าจะต่ำกว่าเจ้าตัว Aerox นะก็ต้องรอลุ้นนะทุกคนถ้ามีราคาสัก หกหมื่น หน่อยๆ ห้าหมื่น ปลายๆเนี่ยกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีช่างกิจบอกเลยว่าขายดีแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Lexi แอล เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ